เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนมาเนี่ย นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็อย่าขยับด้วย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ พวกแกสองคนเนี่ย ไม่คนใดก็คนหนึ่งเนี่ยแหละที่เป็นคนขโมยเงินของฉันไป
พวกเราไม่ได้เอาไปนะครับ
ใช่ครับ ผมว่าคุณตำรวจเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ คือ พวกเราทำงานกันอยู่อะ
<laughs> ทำงาน สภาพพวกแกสองคนเนี่ยเป็นแค่ขอทานจะไม่รู้จักทำงานอะไรกัน
นี่คุณตำรวจครับทำไมต้องพูดจาดูถูกกันขนาดนี้
ไม่ต้องมาเสลอ ฉันจะพูดหรือว่าฉันจะทำยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ มันไม่มี คุณตำรวจครับ ผมว่าคุณตำรวจค้นให้ตายยังไงก็ไม่เจอหรอกนะครับ ผมไม่ได้เอาไปอ่ะ
นี่
คุณตำรวจครับทำไมต้องทำขนาดนี้
บอกมาเดี๋ยวนี้เงินฉันอยู่ไหน
แต่คุณตำรวจครับคุณก็ค้นตัวไปแล้วนี่
ไม่รู้แหละไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยฉันจะต้องหาเงินของฉันให้เจอ แล้วฉันจะจับพวกแกสองคนเข้าคุกด้วยนี่นะ
เฮ้ยคุณตำรวจ
นี่นะ ไปเร็วเจ๊
เฮ้ยไป
หยุดนะเว้ย หยุดนะเว้ย ไอ้เวรเลย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ฉันจะเอาเงินของฉันคืนมาให้ได้
เฮ้ยเจ มันไม่ตามเรามาแล้วว่ะ
เออใช่ กูก็ว่างั้นแหละ เราทำสำเร็จแล้วเว้ย ว่าแต่เงินนะอยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวค่อยไปนับที่บ้านแล้วกัน
โอเค ว่าเราไปกันเถอะ ไปเถอะ
ก็ลองขยับดูสิ มีหวังนะถ้าพวกแกขยับเนี่ย จะได้ไปเฝ้ามาบาน กล่าวไว้แล้วไม่มีผิด ว่าพวกแกสองคนจะต้องเป็นหัวขโมย ว7ขอกำลังเสริมมาที่สวนสาธารณะที่3ด่วน เร็วเข้านะ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ ช่วยฉันด้วยค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
คือร้านฉันถูกโจรปล้นนะคะ
แต่คุณไม่เห็นเหรอว่าตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่
ขอร้องนะคะคือเงินนั้นน่ะฉันขายของทั้งเดือนเลยอะค่ะ
คุณคะ
อ้าวสวัสดีจ้าคุณตำรวจเอาอะไรดีจ๊ะ
ที่นี่พอจะมีนมเปรี้ยวขวดสีเขียวบ้างไหมอะ
เหมือนจะมีอยู่นะเดี๋ยวฉันไปดูให้จ้ะ มีแต่แบบกล่องอะคุณตำรวจ ไปไหน
ฉันจะไปรู้ได้ไงอะว่าเงินของคุณไปอยู่ที่ไหน
แต่เงินฉันหายไปหลังจากที่คุณตำรวจเข้าร้านมานะคะ
นี่คุณจะโทษฉันงั้นเหรอ
เปล่านะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรเลยนะคะคุณไม่ต้องห่วงเพราะว่าไอ้โจรสองคนที่ฉันกำลังจับอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่ขโมยเงินของคุณมา
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
สวัสดีครับ
มาสักทีนะคะคุณเหมียว ช่วยฉันจับไอ้โจรสองคนนี้หน่อยค่ะ มันอะขโมยเงินของผู้หญิงคนนี้มา
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจพวกเราไม่ได้เอาไปอ่ะ
หุบปากไปเลยนะ ถ้าพวกแกยังพูดอีกแล้วก็มีหวังโดนอีกหลายกระทงแน่
คนที่เป็นขโมยอ่ะคือตำรวจคนนี้ครับ
แกพูดบ้าอะไรของแกฮะ
โอ้ยโอ้ย
อีพวกเวรเอ้ย นี่คุณอย่าไปฟังมันแล้วก็พามันเนี่ยไปที่สถานีตำรวจเร็วค่ะ
ไม่นะครับคุณตำรวจผมมีหลักฐาน
คุณมีหลักฐานกันเหรอครับ
อย่าไปเชื่อมันนะ
แต่ผมอยากฟังความจากพวกเขาก่อน
แต่พวกมันเป็นโจรมันจะพูดอะไรก็ได้
คุณนั่นแหละโจร
พอพอพอ ก่อนที่คุณจะดูหมิ่นเจ้าพนักงานอะรบกวนส่งหลักฐานให้ผมดูก่อน
ลองดูในถุงขยะสิครับ
ใช่ครับ ไอ้นี่ถุงนี่นะมันมีเงินอยู่อ่ะ
ขอผมดูถุงหน่อยสิ
นี่ คุณจะบอกว่าคุณเชื่อพวกมันงั้นเหรอ
เปล่า ผมว่าแค่อยากพิสูจน์ให้เขาเห็นอะว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ หรือว่าคุณไม่กล้าเปิด
ขอโทษนะคะ2 3 4 5 5,760เท่ากับจำนวนยอดที่หายไปเลยอะค่ะแล้วยังมีเครื่องหมายเช็คถูกที่ฉันเป็นคนทำด้วยอะทุกใบเลยค่ะเนี่ยดูสิ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วอะ
นี่คุณเป็นโจรจริงนะเหรอ
อย่าไปเชื่อมันฉันอธิบายได้นะ
คุณเป็นตำรวจภาษาอะไรอ่ะทำไมเป็นโจรซะเองแบบเนี้ยคุณควรปกป้องประชาชนไม่ใช่มาก่ออาชญากรรมแบบนี้ มันนี่เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป ไปสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยตามเงินคืนให้อะค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ พวกเราสองคนน่ะทำสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเอง
ใช่ครับ คนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
งั้น นี่ค่ะ ถือเป็นคำขอบคุณนะคะ
โอ้ย ผมว่าคุณเก็บไว้ก่อนครับ พวกเราสองคนน่ะรับไว้ไม่ได้หรอก
ถ้างั้น ถ้าพวกคุณเดือดร้อนอะไรก็ไปที่ร้านฉันได้เลยนะคะฉันจะช่วยเหลือพวกคุณเอง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะที่ร้านไม่มีคนเฝ้าอะค่ะ
ครับ เห็นไหมเจ ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ เราก็จะเจอสิ่งที่ดี
นั่นน่ะสินะ
ไปทำงานต่อ
ไป